สวัสดีครับ จริงๆ แล้ว อี พี นี้เราต้องคุยกันเรื่องแผนกลยุทธ์การตลาดนะครับ แต่เนื่องจากว่าเรามีสัญญากันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในเรื่องของการให้ Angel Prompt นะครับ หรือว่า prompt พิเศษที่จะช่วยในการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็เลยขอแทรกเป็น อี พี ที่ เจ็ด ก่อนนะครับ เรื่องของ เอ ไอ กับการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ท่านแทนที่รายละเอียดของธุรกิจท่านลงไปในตัวอักษรสีแดงของผมนี่นะครับ วิธีการทำงานก็คือเช่น ผมบอกว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะการสั่งงาน เอ ไอ แบบหนึ่งที่เราเขาเรียกว่าการกำหนด role play นะครับ หรือกำหนดบทบาทให้กับ เอ ไอ เพื่อให้เขารู้ว่าเขาคือใครนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ นี่นะฮะ ดูตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยเป็นตัวออกแบบนะครับ เป็นตัวออกแบบนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่สำเร็จแล้วเห็นไหมครับ มันจะเขียนละเอียดนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า พูดไปก็งงนะครับ วิธีการนะครับ ผมก็จะก๊อป prompt นี้แหละนะครับ ไปตั้งต้นใน Chat จี พี ที ก็ได้นะครับ อ่ะ มาดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ นี่นะครับ ผมให้เขานะครับ ผมบอกว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ โปรดช่วยออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับ อ่ะ สมมุติผมจะทำบรรจุภัณฑ์เป็นข้าวสารนะครับ โดยคำนึงถึงข้อมูลดังต่อไปนี้ รายละเอียดสินค้านะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาใช้ เอ ไอ ออกแบบบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ก็ใช้ชื่อสินค้าเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ เช่นชื่อของผมชื่อเป็น Big Daddy แล้วกัน โอเคนะครับ ประเภทสินค้าก็ระบุไปเลยครับ ของผมเป็น เป็นอาหารนะครับ สินค้าผมเป็นอาหาร อาหารแห้ง ข้าวสารใส่ไปด้วยนะครับ สินค้าท่านเอง สังเกตท่านสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหม มันจะมีวงเล็บที่เป็นเหลี่ยมอยู่เห็นไหมครับ วงเล็บที่เป็นเหลี่ยมนี่คือเน้นขั้นสุดเลยนะ มันจะมีเครื่องหมายคำพูด มีวงเล็บ แล้วก็มีวงเล็บที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้คือซีเรียสมากนะครับ ประเภทอาหาร น้ำหนักครับ น้ำหนักผมใส่ไป ห้ากิโลกรัม ข้าวเนาะ หนักหน่อยนะ กลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็จะเริ่มจากอายุครับ ระบุไปเลย ผมระบุเป็นวัยทำงาน อ่า โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านมีข้อมูลตัวนี้มาก่อนแล้วนะครับ เนี่ย ข้อมูลที่ท่านหาลูกค้ามาก่อนแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย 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 เนี่ย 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 ท่านก็ใส่ไปครับ เนี่ย ท่านก็ก๊อปใส่ไปเลยนะครับ ก๊อปใส่ไปแทนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่า เพศ ผมเลือกเพศหญิงแล้วกันนะครับ เพศหญิง โอเคนะครับ พฤติกรรมการซื้อนะครับ อ่า ของผมก็น่าจะเป็นชอบความสะดวก ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นิยมซื้อของ นิยมซื้อของ ตามห้างสรรพสินค้าอ่าใส่ไว้ก่อนนะครับ เป้าหมายออกแบบสไตล์นะครับอ่าผมเป็นสไตล์ minimal modern หรูหรา ไม่น่าไปด้วยกันได้เลยนะมินิมอลกับ modern เนี่ยพอไหวสนุกสนาน ผมเติมอีกหน่อยแล้วกันฮะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ เป็น Japanese style Japanese style อ่าแบบญี่ปุ่นหน่อยๆ สวยดีนะครับ โทนสีนะครับ ก็ถ้าใครมีสีประจำก็ระบุไปเลย เช่น จะเอาเป็นสีแดง สีดำ สีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมขออนุญาตเป็นสีเขียว และแดงนะ ถ้าท่านมีรหัสสีก็ใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตยังไม่ใส่เนาะ สีเขียว อ่า สีครีม และ สีชมพูอ่อนนะ ชอบชอบชอบส่วนตัวนะครับ ฟังก์ชันมีไหมนะครับ เช่น ป้องกันความเสียหายสะดวกในการพกพานะครับ ถ้าไม่มีก็ขีดไปเลยนะครับ แต่ถ้ามีผมก็จะระบุเช่น มี ช่องใส ด้านหน้า อ่า มองเห็นสินค้า ข้างในอ่านิดนึงนะครับ ข้อกำหนดเพิ่มเติมมีไหมครับ เช่น วัสดุรีไซเคิลเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถ้ามีก็ใส่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่อ่ะผมใช้เป็นวัสดุไซเคิลรีไซเคิลแล้วกันนะครับ การสื่อสารแบรนด์อยากระบุ key message อะไรเป็นพิเศษไหมครับ ของผมก็จะใส่เป็น เอ่อ จี ไอ Product from อีสาน แน่นะครับ แนวคิดพิเศษมีไหมฮะ ไม่มีก็ขีดนะครับ ปกติก็จะไม่มีนั่นแหละนะครับยกเว้นท่านมีไอเดียแปลกๆก็ขีดไป แค่นี้นะครับ แล้วก็สั่งกด enter เลยนะครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะไปสร้างบรรจุภัณฑ์มาให้ นะครับ แต่ของผมเนี่ยคือถ้าเราไม่ใส่คำว่า Like Midjourney Prompt for it ตรงนี้นะ ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้นะ เราก็จะได้เป็นรายละเอียดบรรจุภัณฑ์มา แต่ผมให้มันสร้างให้เลย ผมก็เลยได้เป็นนี่เลยนะฮะ เป็นบรรจุภัณฑ์มาเลยนะ ผมก็คัดลอกไปแล้วกัน อ่ะ ผมคัดลอกนะครับ แล้วก็กลับไปเปิดโปรแกรมจำได้ครับ โปรแกรมที่เราออกแบบสินค้ากัน ชื่อว่า Ideogram ก็ได้ หรือเป็นตัวอื่นก็ได้นะ แต่ Ideogram เนี่ยมันง่ายสุดนะครับ ก็ขออนุญาตใช้ Ideogram นะครับ ก็แปะไปเลยครับ ช่องสร้างนี่นะ เลือกไซส์สัก สิบต่อ สิบหก อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ บอกก่อนเป็นแนวตั้งแนวนอนนี่แล้วแต่ท่านเลยนะครับ อ่ะ ไปเลยฮะ ลองดูผลลัพธ์นะครับ ว่าบรรจุภัณฑ์ของผม สีเขียว สีชมพูอ่อน สีครีมนะครับ จะออกมาหน้าตาแบบไหน คือเวลาเราใช้ เอ ไอ ออกแบบเนี่ยก็ต้องบอกทุกท่านว่าอย่าไปคาดหวังเยอะ มันอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับ มันอาจจะต้องทำหลายครั้งหน่อยนะครับ แต่ดูเหมือนอันนี้รอบแรกน่าจะสวยเลย เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ ข้าวยี่ห้อ Big Daddy นะครับ มีแนวของญี่ปุ่นอยู่หน่อยๆ เน้นสีเขียว สีครีม แล้วก็สีชมพู มีเจาะหน้าต่างไว้ข้างหน้านะครับ ที่มองเห็นสินค้า และเป็นสินค้าที่เขียนว่า จี ไอ Product from อีสานนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนตรงเป๊ะนะครับ ที่เหลือก็ไปแก้ไขเอานะครับ อันนี้ก็เป็นพร้อมในการที่จะออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์แบบง่ายนะครับ แล้วก็ให้ท่านเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี ที่แปด เราก็จะมาเก็บงานเรื่องแผนกลยุทธ์การตลาดกันแล้วนะครับ พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ